ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ
สวัสดีเรื่องโหด้อยู่
โอ ยนะคะ ไข่ต่อไข่ต่อ
เจ้าไม่ได้กินข้าวบอกวานนี่ก็
อ๋อโห ไข่ต่อนะคะ ตอนนี้นางต่อฟ้าดิ ขนาดอันต่อนอนเย็นพอหรือคือห้างใหญ่แท้
เรื่องใหญ่
ป้าต่อนอนเวนนะห้างใหญ่ใหญ่เลย โอ้โห โห มาเยอะด้วยเต็มถาดเลยนะ โอ้แกะได้แล้วนะ
ของไอ้เอามาว่าในแห่งงามสัมปากติกนั่นมันขึ้น
ป้าบ่ โอ้โห ไปหาทางไหนนอกจากสิพ่อ ป้าตา
เราก็ไปหาการจังเห็น
โอเค
การไก่นี่
อ
การแล้วมันออกืได้กลางคืนนะ
ม อืมกลางเว้นมันจะนอนกลางคืนมันจะออก แล้วไปเห็นกลางคืนโอ้
เอาส่องแดดเนี่ยมันคือเราดับนี่มันแม่มันก็
ว้า
เพราะว่า
อยู่
เฮาเรื่องนี้มันเป็นหั่งอยู่แต่เวทอยู่ไปเยอะเลยไปอยู่ตะโกนเยอะเลย
อ๋อ
หูเด้
ก็เห็นแม่มันล่ะแนมเอา
อ๋อ
แต่เก่าพัดยานมันไม่เชื่อ
เขาจะไปหาตอนกลางคืนนะคะกะอ่าน
พุทธเก้านั่นเท่า
แต่เก่าหัวตะเลนเต็มที่ก็ซ้ำหัวสุดหลาย
ต่อ โอ
เนี่ย้เท่าว่าระวังเด้อโอ้ยคืนนั้นโตเรื่องนี้นั่นคือมันคือ
อ๋อ อ๋อ
น่ะเต็มที่ก็ซ้ำนั่นละสุดหลายก็ซ้ำหัวอยู่ละ
นี่ อืม
ทำทีเดียวก็หาง
โอ้ นี่วิธีแต่เขาค่อยจะนึ่งซะก่อนเด้ออันนี้แกะเลยเนาะ
ทั้งที่มันหลายก็เอา
นึ่งเลยสบายปะ
นึ่งแล้วก็ยังเอามาแกะสบาย
หน้าการเอายานเลย
เพราะมันมีเตะเพราะแบบนึงอะ
อืม อืม
อือฮะไม่เอ็ดนะ
อืมแกะเลยกินก่อน
มันก็กินเลยแล้ว
ชิมก่อนจักลูกอืม
กินเลยแล้ว
อืม แกะแบบนี้วิธีแกะ เอาไปนึ่งก่อนแล้วมันจะสบายแกะมันจะง่าย
เรือนี่ก็อ่อนพอดีเลยหัง
นี่มันแข็งนะ
อ่า อืม มันก็เปื่อยออกอ่อนแล้วก็แข็ง
ส่วนมากให้เขาลื่นเอาแล้ว
อืม ก็คิ้วกินน้ำมันอยู่เดี๋ยวเนาะ
มือบ่าวก็เอื้อก็ถามอยู่แม่นบิดอยู่ก็เห็นอยู่
อืม
กินน้ำมันอยู่
ชื่อ ว่าคือ
มันคือมัน
อืม ตัวนี้นะกินน้ำมันอยู่นะ
โอ้ท่านเผาเนาะ
อืม
ก็ได้พอเตะท้าย
เออ
เอาลงน้อยระยะเนี่ย
อืม
มันมีลง
มันอร่อยเด้อค่ะ
มันลงน้อยแหละเราไม่เอาแล้วฮะว่า
ต่อ ลูกต่อแล้วก็จะแกะออก
มันเตยลงมันมี
ทำแบบนี้ค่ะ
เราอัดไว้ก็โกนโกนนอน
แกะออก
มันเตะเอาพี่บ่า
แกะออกแล้วก็เคาะแล้วแบบนี้
มิงเดินเดี๋ยวไปเอานำนะ
เออ นี่
อันนี้นะมัน
อืม
อันนี้มันหลายมันไม่ได้นางหลาย ตัวของไอ้มันนางเนาะเยอะสีดำๆแล้วเนาะ
อืม นางมันน้ำมัน
นางอันแบบนี้นางอัน
อืม
นี้นะ
อื
อันนี้ก็มันฉันโทษ
ม
เราประดู่หังโตหังใหญ่หลายปีตรงนั้นยัง
ได้เยอะมากๆเลย โอ้โหยน่าอร่อยอร่อยเว้ย
ตามไม่ทันอยู่
น่าอร่อยจริงๆ
ที่เรา
เราประดู่
แกะออกก่อนก็จะไปเคาะ
เอาก็ไป
วิไปกินแม่จะอยู่
อืม
เวียนหาอยู่
อืม ทีนี้
มัน
อุ้ยตัวนี้ยังเป็น
อืม
แม่อยู่
มาตอบดังมีเขียนต้องอยู่ระดับ
ไม่เอาไหม
อืม
เราได้เห็นหลักหลอกระดับ
อืมกิน อืม
กินแล้ว
โอ้
ใช้ลงมาตอบโอเคกันนะเป็นห้างนี้แล้วเป็นห้างใหญ่
อืม
จำเจียว
ไอ้พืชนั่นไง
อืมตัวนี้โอ้ยตัวนี้แก่แล้วเด้อแม่แก่แล้วเด้อตัวนี้นะเด้อ มันคือบ่นอนน่ะ มันก็บ่นอนแล้วเนาะคนกวนอยู่
ตัว นอน คุณนอน
<laughs> คนกวนอยู่ว้า เขาต้องไปหาตอนกลางคืนค่ะตอนนี้จะออกตอนกลางคืนกลางวันก็จะนอนกลางคืนก็จะออกหากินนะคะแล้วก็จะไปเห็นแม่ต่อ
เขาเอาข้าวอยู่ดีว่าเราไปเอาคืนเลยคือว่าเราไปโอ้แล้วไปทั้งก่อนแล้วโต้แล้วตาย
แล้วก็ตาม บ่
เพราะว่าเขาเหือตอนเงี้ยก็คือไปให้อ้อไป
อ๋อ
เออมันละก็คือว่าโต
ทาง
คะ
มีอ๋อแล้วไฟมัน ลัดอยู่หน่อยหนึ่งเลย
ภูไทย
มันเขาท่ายว่ามันใหญ่ไหนมันอยู่ในกอไฟนี่โตเราเงี้ยื
อ ม แล้วไปเอาตอน
ก็ออกข้าวแล้วโทรทัศน์แล้ว
อื ม
ไอ้โตเสือ
เออมันรอเขาจือว่าเอาคืนมันไม่เอาคืน
อ๋อ
มันไม่ใช่ไปจูดแบบตายมันไฟไปหน่อยหนึ่ง
อืม ต่อหลุมเลย
เออตัวจะตายอยู่ฮัลโหล
โอ้โห
รู้ใจกันนอน
แบบนั้นก็มีบ่ โอ้ เพิ่นจะไปคนเดียวพร้อมน่ะเนาะ
เออคนดีเขาขึ้นเรา
อืม
ไม่ได้สูงดอกเพียง
ด
กลางหายละห่างโตนั่นนะ
ูตากำกับ ตากำกับยายกำนะคะแกะต่อนะคะป้าต่อก็ต่อแท้ๆนี่
ได้ไหม
ก่อนก็สิแกะไว้กินแล้วทอดใส่ไข่ จะแกะไปทอดใส่ไข่ค่ะ ชอบกินไข่ต่อทอดใส่ไข่อ้อ
มันเอาเช็ดยังไงยังตัวจะไข่
นี่เอามาทอดใส่ไข่ จะเอาไปทอดใส่ไข่นะคะแกะแล้วก็ เอานางต่อนี่
เออ มันจะพูด
เอาไปทอดใส่ไข่อร่อยมากๆ มัน เขาเรียกลูกต่อ ชาวบ้านก็ไปหากิน ตามประสา ชาวบ้านมีอาหารทุกอย่าง ไม่ว่าต่อ ไม่ว่าหน่อไม้ เห็ดนะคะเยอะมาก เป็นอาหาร ชาวไทยเรา กำก็แกะเร็วจัง ยายกำเอามีดเฉบเลย
อยู่แล้วว่ามันเตะไม่เยอะมันเตะ
ทำแบบนี้เลย
แต่ว่าพอดีก็พอเตะ
ค่อยว่าอยู่เอาไปนึ่งก่อน นึ่งแล้วเอามาแกะ
ต้องขี้ขานเนี่ย
แป๊บเดียวแกะจะง่ายตัวมันก็จะมัดสวย มันตอดได้บ่ตัวแก่ขนาดนี้นี่แม่ต่อตอนกลางวันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวสีเหลืองๆถ้าเป็นต่อหัวเสือก็ตัวดำๆนี่ ตัวเหลืองๆแบบนี้ต่ออะไรต่ออะไรมันแซ่บนะลุง ต่อเผื่อมันแซ่บนะ
ตัวนั้นก็เสียอยู่มันไม่ได้ <coughs> ขี่นั่นหลายคือโตคือ
โอ้ต้องว่าเรียนแซ่บกว่าเนาะ
ไป อืม
อ๋อแสดงว่าต่อตัวนี้นะคะอร่อยกว่านะคะ นี่แกะได้เยอะมากเลย อ๋อ
ไม่ได้ถือว่าเขาหาว่าเขายุ่มนี่บ่
นะ วันที่12พูน
วันที่เพื่อจำนี่ วันที่เพื่อนี่
วันนี้วันที่11
พอเราไปให้ก็อยู่ตรง
นี่นะคะ
ยานี่แหละ มันจะไปของนอนเลยนี่
โอ้โห สุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮา สุดยอด
เราไปให้มี
อาหารนี้นะถ้าขายหน่อยถ้าขายแบบกี่แพงๆนะกิโลละ 500เลยนะคะ
ถ้าอยู่ไปพูด
ที่บางหาตอนแรกเขาทำนะ
ถ้าพื้นบ้านนะคะ กิโลละ500ยังไม่มีใครขายนะนี่
เย็นเลย 4 โมง 5 โมง
กิโลละเป็นพันนะคะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่ถูกนะกิโลละเป็นพันนะอาหารอีสานนี้จะแพงกว่าอย่างอื่นนะไข่ต่อนี่ก็จะอร่อยกว่า ไอ อร่อยกว่าไข่มดแดงอีกนะคะอันคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ